ผม เอากราบนมัสการครับผม
อ้าวเจริญพรมหาเฮงมหาเฮง
โอ้ อ่ะ หลัง เลข ยังน้อยกว่านั้นเนาะ096บ่096ที่ว่าเขาเจ้า ทุ่มตัวละหมื่นแม่ปู
มันออกเลขหนานี่ว่า
เออมันไปออกเลขสามตัวเนาะ โอ้ที่เอาคักเอาเนี่ยแท้ซะดิ
แล้วบัดนี้หาที่หลัง ที่หลังในบัดนี้
154
เขาออกเลขไทยรถจริงว่า
โอ้งวดที่ผ่านมา154แม่นบ่ครับ
ที่หา
โอ้145ป้าโตตรงๆเลยจ้ะนี่
ตรงๆเลยแหละเลขรถยังว่า อันถอยต่ำต้นไม้มันเลยออก
โอ้ถอยต่ำ
ถอยต่ำ
ต่ำเลยอยู่สักมั่งเลย
ออกอีหลีอ่ะ
ป้าตัวห่วย
ถ้ามันซื้อมันถึงยังว่า
เอาบ่ได้ซื้อเถอะบ่
เรื่องไหนพระบอกเรื่อง มันก็เพี้ยนตัวเนาะ
โอ้ผู้บอกบ่ได้ซื้อติ
แต่งวนที่แดงก็ ถืออยู่เลย
โอ้เอางวดที่ผ่านมา145พี่น้องเด้อสำหรับปู่ธุดงค์ริมโขงครับผม จนได้ข้ามไปหนีอยู่ลาวเว้ยเตี้ย ฮะ
ข้ามไป
ข้ามไปลาว ป้าตัว หนาว
ไป
งวดนี้เป็นไหนปู่งวดนี้เป็นไหน
วันนี้ ก็เห็นตัวแดงอยู่มันที่ออกบ่เพราะว่า
มันแดงโพดบ่ นิมิตบ่ปู่เลขนิมิตบ่ครับหรือว่าเลขนั่งเอา
นิมิต
โอ้เลขนิมิต
ก็นั่งก่อนนั่งเพราะในมันหนาวได้นอนบ่หลับนะ
หนาวติ โอ้
โน้มทรงผ้าห่มนวมไม้จากหาดใหญ่เลยตูนเพิ่นให้ยังน้ำท่วมเขาเจ้า
เออโอ้เขาจะส่งผ้าห่มมาให้อยู่
โยมคุณหมอดีดีว่า
เออ
ทรงผ้าห่มทรงยาสีฟันมาให้
งวดนี้แดงจึ้งครึ่งเลย
แดง
ป้าโต
แต่ว่าต้องซื้อซับไปซับมาเนี่ย
เอ้าจะไหนสิว่าสันปูสิบอกตรงๆรถ
ก็บอกตรงๆละหางเดียวฮะแค่มันสับกันเด้เนาะ
โอ้หามัน
จังเขาบอกสามมันตรงสามเด้
หามันสลับกันเต้
เอาสามตัวรถ
สามตัวด้วยเต้ ฝันว่าจังไหนปูฝันว่าจังไหน
อันว่าผู้หญิงสองคนครับ
ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงอยู่นี่ล่ะ
ผู้หญิงสองคน
เออ นี่เลย
เพิ่นมาหาบ่ครับ
มันมาหา
อ่า
นี่ตุ้มมือน้อยว่าอยากได้หัว
ว่าอะไรก็ครับ
ก็คือว่าได้หัววัดนะก็เลยบอกจุดธูปบอก
โอ้ก็คือ เอ่อ
เพิ่นก็มาบอก
ว่าไว้ว่าอยากเฮ็ดหัวเฮ็ดกำแพงวัด
ได้บอกได้ขอเพิ่นว่าอันให้ได้ซื้อที่ก็ยังได้
อ่า
ซื้อที่ต่างวัด
ก็เคยได้มาแล้ว
นี่ กำแพงวัด
อ่า
ยังกับโบสถ์เนาะ
โอ้
แต่ฉลองท่านได้ฉลองอยู่นี่
ว่าให้ฉลองสร้างแล้ว บาดนี้ก็เลยขอเฮ็ดกำแพง
ขอเพิ่น เพิ่นจะเขียน แใจไว้มันสิออกบ่
โอ้ไม่เขียนให้ตัวแดงใจไว้เลย
ผมมั่นใจอยู่
มันใจพร้อม
เออ ที่อันมันขึ้นมันเลขตั้ง
โอ้
ดอกมันขึ้น
ฮะ
มันขึ้นอยู่ต่างประเทศอยู่ดอกมันขึ้นมันเนี่ย
อืม
มันขึ้นนี่ก็ดังขอเด้
ที่
เลขต่างประเทศดอก
โอ้
คันไปขอทาง
อืม
ก็ถือได้เด้
โอ้
อันเด้ เขาบอกโอเคพูดที่บอกออกแค่เพราะว่า ยายนี่เพิ่นเคยถือน้ำมันเพราะนั้นทำได้ เราโอนเงินไม่50,000เราถือ43น่ะ
ป้าโถ
ยายนี่สปอร์ตขนาดเด้
โอ้โอนเงินมาให้50,000เลย
บ่ ว่า เรานี่ประมาณปีกว่าแล้วเด้
โอ้
ตั้งแต่เปลี่ยนนั่นโทรศัพท์ให้มันก็เลย ไล่หายไป
เออ ได้ขาดการติดต่อ
แล้วพวกมาหมู่บ้านมันบอกแล้ว
อ่า
ติดต่อให้แล้วละ
ครับผม เอาเขามาบอกตัวไหนปูแดงจึ้งครึ่ง
063ห่วย
โอ้063
เออ
โอ้
เจ้า เอาเขียนลงเลยให้ที่มันโชค
063ตัวเดียว
เออ
เออ ปู่ก็เลยว่ากลับไปเนี่ยติ กลับไว้คือว่าสลับกันนะสิบ่ หก
มือทอดกัน มือจ้องว่าแต่ก็ปกตินั่นคือกัน บักคำเทศถ้าพอเห็นบักคำเทศมันเป็น3
ครับ
แล้วบักแอปเปิลเทิงหัวข่อยนี่มันเป็น0
โอ้
มือแรกปี360เนี่ย
โอ้
แม่ได้คิดว่าเป็นมัน3มัน
ตรงกันเลย
แต่ที่ว่าอันทางละเขียนลงไป62
ล่าง62
แต่มันบ่ดีเป็น92มา เจ้าที่กัน92น้ำก็ได้
หกโอ้สองตัวนี้ตั้งหากบ่ปู่
เพราะว่าอันพอเป็นหน้าปอข่อยมี อันว่าสองขั้นข่อยบ่ฝันเห็นจุดอะไรขั้นฝันเห็นปักนะ
โอ้
แล้วเนี่ยไปบ้านต้องข่อยจิไปหาปอข่อยให้ป้อนน่ะนะ ต้องให้ป้อน
โอ้อัน 62นี่คือฝันเกี่ยวเห็นพอเพิ่นเห็นเพิ่น
วัน
ฝันเห็นย่ำใดออกย่ำนั่นบ่ปู่
แล้ว ออก92แล้ว
โอ้ฝันเห็นย่ำใดออกเลย
น้องก็12ที่เราไป บ่มีโรคภัยไข้เจ็บหยังเหลือแล้วเมื่อยคือ
เออ โรคชราสิ
ยังไงคือเจ้าละ
ว้าย
ลงแป้งเลย คนปอดไง
โอ้กะ ฝันเห็นเพิ่นย่ำใดเลขสิออก62 92นี่แม่นบ่
สอง
โอ้
ลองมึง
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง เม็ดเดียวแขนๆทั้งบนทั้งล่างต้นนี่
หลายเม็ดมันโยมสับสน
เออซื้อบ่ได้ติ
แนวทางนี้มันผมก็ต้องไปนะ
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน เนาะขอโทษขออภัยหลายเสียงอาจจะขาดขาดหายหายนะพี่น้องเนาะคลื่นบ่ดีปูอยู่ริมโขง เนาะไม่มีสัญญาณ เนาะแต่ว่าตัวเลขแนวทางก็ประมาณนี้ครับผม063แล้วก็9262กลับหัวกลับหนังไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันครับผมเฮงๆปังๆครับ